บัวหลวง สวยงามพุ่นน่ะไม่อุ่มปลา
โอ้คันแม่นว่านั่นมันไปน้ำน้ำเลยเด้เนี่ย
พุ่นน่ะ ปลาล้วนๆเด้นั่นปลาคักๆเลยแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้
มันป่ามันไป
เออ
เส้นดึงปลา
คือบ่ลงไปเอาซอยพะลุงล่ะ โอ้น้ำแห้งเนาะ
แห้งเด้อ
ยกยกขึ้นไล่มา
เออหกเป็นไหลมาพุ่นน่ะน้ำไหลแห้งคัก
แม่
เอาคอลงไปให้มันอยู่น้ำกัน
ดึงลงมานะ มันน้ำมันสิพัดพะลุงไปแล้ว
<laughs> พุ่นน่ะโอ้พี่นานพี่แคนร่วมด้วยช่วยกัน เออพี่แคนดึงเสือกไว้ให้ได้ แม่ หญ้าพร้อม
สะออนทั้งเขาสะออนทั้งน้ำเว้ย
แม่
ไฟแม่เอ้ย
เอ้ย เบิ่งปลาได้หามมาแม่ คักเด้อ ตาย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสอนเขาจังไหนยังมา
ตาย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  พุงปลาโอ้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 ย
เทสนิทเลยปะ
น้ำกระลวด
ต้นน้ำบ่มา
จังบ่ตาย ปลาป้า
หา
งาม
หลายๆค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบาดเจ็บมาก
ปาดปาด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันแม่ ไปเก็บเดียวนี่
เห็ด เออเดือเดียวโอ้ย
ย้ำเที่ยวเดียวนี่
เอ้ย
ว่าสิโลสุมา
โอ้แต่ผ้ามากบ้านนี่ละ
แค่หน่อยขี้ปลากิน
ปลาคอครับ
ปลาขอ
เลยตรงนี้ หลายตัวอยู่ไปแก้คนเดียว
เลยเด็กเพราะว่าแกอยากหนึ่งแกว่าขาหนึ่งเลยแกเล่น โอ้เขียวทุกน้อยนั่น เออพอดีอะไรไปคุย จับมาโลดนั่น ข้าวเดียวข้าวเดียว มาขึ้นออกมาแต่ว่ากันนี่แล้ว เจ้าไปเปิดอันทางตาเลยสนอกกะพักกันมาเปิดเลยนะ
ว่าใช่ใส่ดีแค่ละคร
มาถึงเรื่องเดียวมันอยู่ประตูมันหลายกว่า
พนักงานเลือกปลากิตติมศักดิ์
ค่ะ สั่งตรงมาจากจอหอ
โอ้ แขนได้ปลาขอ
จับปิ้งเลย
โอ้ยสะออนปลา
ลมบ่อยๆ
บ้านเฮาบ่มี
บัดนี้ก็ ฝนรินน้อยๆโอ้บรรยากาศ
ปลาสะออนค่ะ มันหลาย ละล้านตาเลือกบ่ถูกเลยสะออนน้ำก็สะออนสะออนข้าวก็สะออน <laughs> มาวันนี้ฟินฟินเลยค่ะ
คือกันล่ะเนาะ
ฟินคักฟินบ่เด็กน้อย ฟินบ่
กินน้ำเย็นครับ
สีฟินน้ำเย็น
เดี๋ยวนานฟ้าก็จะไปขั้นเลยน้ำทางน้ำไหลแล้ว
แม่เล็กกับแม่เหลี่ยม พักเบรกพะนะว่า ปลายังบ่มา
น้ำเย็นคัก
ไปแล้ว พี่นานไปแล้ว โดนเลย
เห็นความปลา
โอ้
ไปน้ำน้ำ ฟินมาก
ไปน้ำน้ำเนี่ย
บอลเด้อ ไปน้ำน้ำเนี่ย
ไหลแฮง
มาเด้อ มาเด้อ แคนเอ้ย แคน
ครับ
น้ำกัน น้ำเย็นดีมากค่ะ สดชื่นมาก บรรยากาศแบบนี้นะคะ หาไม่ได้นานแล้วค่ะ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย บ่แม่น ถามมาว่าแม่น 20 ปีแล้วติ ว่าก็ได้เล่นน้ำแบบนี้ ฟินมาก สบาย
บรรยากาศ
มีตัวปลาพร้อมเด้อ นี่ ถ่ายหาดีๆเด้อ ตัวปลา